อ้าวมาแล้วปหนึ่งมาแล้ว ตื่นกันแล้ววันนี้ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ พร้อมที่จะเรียนแล้วใช่ไหม เมื่อวานเราเรียนสระอะไรคะ ใครจำได้ตอบเสียงดังๆ สระเอีย เมื่อวานเรียนสระเอีย ใครยังไม่ลืม สระเอียมี เอ อี ยอ ตอนนี้เราเรียนจะจบเล่มแล้วนะคะ ต้องตั้งใจนะ แต่คุณครูฝากอย่างหนึ่งว่าไม่ใช่ได้สระตัวใหม่แล้วสระอีสระอาลืมหมดแล้วนะ ใครลืมบ้างคะ ไม่ลืม E R O U A A โอ้อีกเยอะแยะ ต้องจำให้ได้นะคะ วันนี้จะขึ้นสระใหม่อีกแล้ว แต่ก่อนจะไปสระใหม่ต้องทบทวนสระที่เรียนเมื่อวานก่อน เมื่อวานเรียนสระเอีย ดังนั้นเราต้องทบทวนคำที่ผสมด้วยสระเอีย พร้อมนะคะคำที่หนึ่งพร้อมรับเลยคำที่หนึ่งคำว่า ปิ้ง นี่มาแล้วคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกันลอเอีย เลีย ขออาขา เลีย ขา เลีย ขา แมวเลียขา เลีย ขา ได้ไหมคะ แมวเลียขาได้นะ เลียขาไปได้ ปิ้ง ไปแล้วคำที่หนึ่งต่อไปมาคำที่สองคำที่สองขอคำที่สองค่ะ ปิ้ง คำที่สองมาอีกแล้วคำที่สองคำว่า สะกดก่อน สอเอีย เสีย จอไอ ใจ เสีย ใจ เสียใจ แต่วันนี้เราไม่เสียใจ ไปได้หรือยัง เสียใจไปได้แล้วนะ ไปได้ ปิ้ง ไปแล้ว ต่อไปคำที่สามคำที่สามพร้อมรับพร้อมกันหนึ่งสองสามอ้าวคำที่สามสะกดพร้อมกันค่ะ งออัว งัว งอเอีย เงีย งัวเงีย ใครยังงัวเงียบ้าง ยังไม่ตื่นเลยคุณครูค่ะ หนูยังนอนอยู่เลยค่ะ งัวเงีย งัวเงีย ยังไม่ตื่น ตื่นได้แล้ว ตื่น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  งัวเงีย เอางัวเงียทิ้งไป ทิ้งไป ไปแล้วงัวเงียคำต่อไป ข้อสี่รับมาพร้อมกันหนึ่งสองสามปึ้ง ข้อสี่คำว่า ข้อสี่คำว่า คำว่าอะไรคะ มออี มี ปอเอีย เปีย มี เปีย มี เปีย ผมเปียนะคะ มีผมเปีย มีเปีย มีเปียได้นะคะ ได้นะ ไปแล้วนะ ไปแล้ว ไปได้ ต่อไปข้ออะไรอีก ข้ออะไรแล้วนะ ข้อห้า ข้อห้า ขึ้นมาค่ะ ข้อห้าขึ้นมา ขึ้นมา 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 ข้อห้า สะกดพร้อมกัน ตออัว ตัว มอเอีย เมีย ตัว เมีย ตัว เมีย ตัวเมีย ไก่ตัว เมีย ไปได้แล้วนะ ไปได้แล้วนะ คุณครูโยนทิ้งแล้วนะ ไปเลย ไปแล้ว ไก่ตัวเมีย ต่อไป คำต่อไป คำที่หก มา มาแล้วคำที่หกสะกดว่า มออามาฟอเอียเฟียมาเฟียมาเฟีย มาเฟียใครเป็นมาเฟียบ้างห้องนี้ใครเป็นมาเฟียบ้างปหนึ่งกลุ่มไหนเป็นมาเฟียไม่มีใช่ไหมคะมาเฟียได้หรือยังมาเฟียไปเลยมาเฟียโยนไปเลยไปมาเฟียไปแล้วต่อไปข้อเจ็ดข้อเจ็ดขึ้นมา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  นี่ข้อเจ็ดสะกดพร้อมกันมออีมีมออีมีบอเอียเบียไม้โทเบี้ยมีไม้โทด้วยนะมีเบี้ยมีเบี้ยคืออะไรคะมีเงินมีเบี้ยมีเงินมีเบี้ยเยอะเลยมีเงินเยอะเลยใครๆก็ชอบมีเบี้ยอย่าลืมไม้โทมีเบี้ยไปได้ ไปแล้ว คำต่อไปพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะต่อไปข้อแปดขึ้นมา คำนี้เมื่อกี้มีเบี้ยพอมีเบี้ยแล้วเป็นอะไรออาอาสอเอียเสียไม้เอกเสียอาเสียมีเบี้ยก็เป็นอาเซียเลยออาอาสอเอียเสียไม้เอกเสียอย่าลืมไม้เอกอาเสีย อาเสียใครอยากเป็นอาเซียบ้างได้นะได้นะอาเซียไปได้ ไปแล้วอาเซีย มาข้อแปดคำว่า คำนี้สะกดยังไงคะตออัวตัวตอเอียเตียไม้โทเตี้ยตัวเตี้ยมีไม้โทด้วยนะคะตออัวตัวตอเอียเตียไม้โทเตี้ยตัวเตี้ยตัวเตี้ยได้หรือยังคะตัวเตี้ยไปได้ ไปแล้วและคำสุดท้ายคำสุดท้ายขึ้นมาเลยค่ะเอาลงมาลงมาคำสุดท้ายมาเลยค่ะ มาแล้วคำนี้สะกดพร้อมกันขอเอียเขียไม้เอกเขี่ยดออูดูเขี่ยดูเอาลองเขี่ยดูซิเขี่ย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 ดู สะกดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งขอเอียเขีย ไม้เอกเขี่ยดออูดู เขี่ยดูต้องมีไม้เอกด้วยนะคะขอเอียเขี่ยไม้เอกเขี่ยดออูดูเขี่ยดู เขี่ยดูได้แล้วนะเขี่ยดูเขี่ยดูเขี่ยดู ได้แล้วนะคะได้แล้วไปได้ ไปแล้วเขี่ยดูเรียบร้อยสิบคำจำได้นะสระเอียมีเออียออย่าลืมนะเออียอแต่วันนี้เราจะเรียนสระอะไร วันนี้เราจะเรียนสระเอือไหนว่าพร้อมกันเอืออีกหนึ่งครั้งค่ะเอือ สระเอือมีเอ อืออ เอ อืออ ถ้าเอียคือ เอ อี ยอ แต่เอือคือ เอ อือ อ สระเอือ เอาว่าพร้อมกันสระเอือ สระเอือ เอือ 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 ได้นะคะ เอือ มี เอ อือ อ พร้อมจะรู้จักกับสระเอือหรือยังคะ รู้จักได้แล้ว ดังนั้นเปิดหนังสืออ่านออกเขียนได้สระเอือเลยค่ะ เปิดพร้อมกันสระเอืออยู่ในบทที่สิบแปด เปิดเลยสระเอือบทที่สิบแปด เปิดเลยค่ะ เปิดมาบทที่สิบแปดนะคะ บทที่สิบแปดคือสระเอือ สระเอือมี เอ อือ อ เอ อือ อ สระเอือ คล้ายๆเอียเลยใช่ไหมคะ ถ้าเอียต้องมี เอ อี ยอ ถ้าเอือก็ เอ อือ อ รู้จักกันหรือยัง สระเอือ สระเอือ รู้จักกันแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราไปอ่านกันต่อ รอบที่หนึ่งยังไงนะ รอบที่หนึ่งต้องอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ รอบที่หนึ่งอ่านตามคุณครูนะ เอามาเลย ใบเบื่อ เบื่อ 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 สระเอือ เบื่อ เบื่อ มานีมานะ ทำท่าใบเบื่อ บทนี้สั้นๆนะคะ อ่านได้ใช่ไหม มารอบที่สองอ่านพร้อมๆกันค่ะ ใบเบื่อ เบื่อ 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 สระเอือ เบื่อ เบื่อ มานีมานะ ทำท่าใบเบื่อ อีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมไปพร้อมกัน ใบเบื่อ เบื่อ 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 สระเอือ เบื่อ เบื่อ มานีมานะ ทำท่าใบเบื่อ บทนี้ง่ายๆเลยนะคะ ไปฝึกอ่านฝึกท่องกันด้วยนะคะ คนนี้ใครคะ คนนี้คือมานี และคนนี้ใคร มานะ มานะกับมานี ฝึกอ่านด้วยนะ อ่ะ ไปเปิดหน้าถัดไปค่ะ ดูหน้าถัดไป วันนี้มีใครมาบ้างคะ มีคนนี้คือใครคะ ตออาตา จออือ จือ ตาจือ มากับใคร มากับตออาตาสออีสีตาสี วันนี้มีตาจือมากับตาสี รอบที่หนึ่งเหมือนเดิม อ่านตามคุณครูช้าๆนะคะ พร้อมนะ เอามา อ่านตามคุณครูนะคะ สอเอือเสือ เสือดุ ตาจือมาเจอเสือดุ ตาจือแกรอดู เสือจะทำอะไรแก รอเอือเรือ เรือมา มีเรือตาสีมา ตาจือเจอตาสี แกจะไปเรือกะตาสี ขอเอือเขือ มะเขือ เรือตาสี มีมะเขือ ตาสีพาตาจือ ละเสือไป ตาจือดีใจ แกไปกะตาสี เรียบร้อยรอบที่หนึ่ง รอบที่สองอ่านพร้อมๆกันแบบช้าๆนะคะ ไปพร้อมๆกันเลย สอเอือ เสือ เสือดุ ตาจือมาเจอเสือดุ ตาจือแกรอดู เสือจะทำอะไรแก รอเอือเรือ เรือมา มีเรือตาสีมา ตาจือเจอตาสี แกจะไปเรือกะตาสี ขอเอือเขือ มะเขือ เรือตาสี มีมะเขือ ตาสีพาตาจือละเสือไป ตาจือดีใจ แกไปกะตาสี ต่อไปอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ สองรอบไม่พอ ต้องอีกหนึ่งรอบค่ะ รอบที่สามเร็วขึ้นนะ พร้อม หนึ่ง สอง สาม สอเอือเสือ เสือดุ ตาจือมาเจอเสือดุ ตาจือแกรอดู เสือจะทำอะไรแก รอเอือเรือ เรือมา มีเรือตาสีมา ตาจือเจอตาสี แกจะไปเรือกะตาสี ขอเอือเขือ มะเขือ เรือตาสีมีมะเขือ ตาสีพาตาจือละเสือไป ตาจือดีใจแกไปกะตาสี และอย่าลืมหัดอ่านเองด้วยนะคะ อ่านกับคุณครูอย่างเดียวไม่พอต้องฝึกอ่านเองด้วยนะอ่ะมาต่อหน้าถัดไปเลยค่ะ หน้าถัดไปสระเอือ หน้านี้ก็เหมือนเดิม หัดอ่านแล้วระบายสีให้ระบายตอนช่วงพักเบรกนะ อ่า สระอะไรแล้วนะ ลืมหรือยัง เออืออ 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 เรียกสระเอือ สระเอือ คำที่หนึ่งอ่านว่า เสือ เรือ มะเขือ เสือ เรือ มะเขือ อีกหนึ่งครั้งค่ะ เสือ เรือ มะเขือ นักเรียนรู้จักเสือไหมคะ นี่ในรูปเลย เสือ เสือเป็นผลไม้หรือเปล่า ไม่ใช่นะ เสือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ต่อไปเรือ เอาเรือ เรือใบ และมะเขือ กินได้ไหมคะ กินได้ มะเขือกินได้ เรียบร้อย ฝึกอ่านเยอะๆนะ แล้วไประบายสีด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปมาดูข้างล่างเลย จิ๊กซอว์สระเอือ สระเอือ สระเอือมีเออืออ สระเอือมีเออืออ จำไว้ให้ดีนะ สระเอือ เอามา จิ๊กซอว์ต้องทำไม สะกดค่ะ รอบที่หนึ่งสะกดแบบช้าๆ รอบที่สองสะกดแบบเร็วๆ ไปรอบที่หนึ่งก่อน หนึ่ง สอง สาม สอ เอือ เสือ รอ เอือ เรือ ขอ เอือ เขือ จอ เอือ เจือ ดอ เอือ เดือ ถอ เอือ เถือ บอ เอือ เบือ ปอ เอือ เปือ ผอ เอือ เผือ มอ เอือ เมือ พร้อมจะไปแบบเร็วๆหรือยัง เพิ่มเกียร์นะ นี้ไปเกียร์ไหนดี เกียร์ห้าดีไหม เอาเกียร์สองก่อนเลยกัน เมื่อกี้เกียร์หนึ่ง อันนี้รอบเกียร์สอง หนึ่ง สอง สาม สอ เอือ เสือ รอ เอือ เรือ ขอ เอือ เขือ จอ เอือ เจือ ดอ เอือ เดือ ถอ เอือ เถือ บอ เอือ เบือ ปอ เอือ เปือ ผอ เอือ เผือ มอ เอือ เมือ อ่านแล้วทำอะไรต่อ อ่านแล้วก็เขียนค่ะ ดินสอขึ้นมา เขียนแล้วต้องสะกดเบาๆด้วย เอาสะกดเบาๆนะคะ เบาๆเลย ได้ยินคนเดียว สะกดคนเดียว รู้คนเดียว เอามา รู้คนเดียว เก่งคนเดียวเลย สอเอือเสือ สอเอือเสือ ต่อไป รอเอือเรือ ฉันนั่งเรือ ไปดูปลาโลมา รอเอือเรือ ขอเอือเขือ ขอเอือเขือ จอเอือเจือ จอเอือเจือ ดอเอือเดือ เรียบร้อยแถวที่หนึ่งไปแถวที่สองกันต่อ ถอเอือเถือ แปลว่าอะไรเนี่ยถอเอือเถือไม่มีความหมาย แต่ฉันอ่านออกนะถอเอือเถือ บอเอือเบือ บอเอือเบือถ้าใส่ไม้เอกก็จะกลายเป็นเบื่อแต่ว่าหนูไม่เบื่อที่จะเรียนบอเอือเบือ ปอเอือเปือหนูอ่านได้ค่ะคุณครูปอเอือเปือ ปอเอือเปือ ผอเอือเผือ ผอเอือเผือผมอ่านได้ครับคุณครูผอเอือเผือคำนี้ผอเอือเผือ ผมอ่านถูกไหมครับต่อไปมอเอือเมือหนูก็อ่านได้ค่ะคุณครูมอเอือเมือหนูเก่งที่สุดเลยใช่ไหมคะมอเอือเมือ หนูอ่านได้หมดเลย เรียบร้อยแล้วสระเอือ อ่ะเขียนมาเขียนมาเขียนให้เสร็จ เขียนให้เรียบร้อยสระเอือ เสร็จแล้วนะคะไปหน้าถัดไปกันเลยอ่ะมาหน้าถัดไป หน้าถัดไปกันเลยนะคะอันนี้เราอ่านทุกวันเลยโจทย์เนี่ยอ่านทุกวันเลยใครอ่านได้แล้วบ้างคะไหนลองมาอ่านพร้อมๆกับคุณครูนะคะเขาบอกว่าอะไรนะ นำคำที่กำหนดให้ เขียนเรียงกัน แล้วหัดอ่านแต่ของเราต้องหัดอ่านก่อนนะคะมาสะกดด้วยสะกดด้วย รอเอือเรือ บอไอใบ เรือใบ เรือใบ นี่เขากำลังแล่นเรือใบอยู่อยู่ในทะเล มออะมะ ขอเอือเขือมะ เขือมะ เขือนี่คือมะเขือใครไม่รู้จักบ้างคะ ต่อไปสอเอือเสือดออำดำเสือดำเสือดำน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวจริง ปออะปะสอเอือเสือปะเสือปะเสือแปลว่าอะไรคะปะเสือก็คือเจอกับเสือนี่ปะทะกันเลยปะเสือเจอเสือ ปะเสือนะคะอ่าไหนลองอ่านอีกหนึ่งรอบเรือใบ มะเขือเสือดำปะเสืออีกหนึ่งรอบเรือใบมะเขือเสือดำปะเสือเสร็จแล้วก็ลงมือเขียนจ้าเขียนจะเขียน เขียนลงไปเลยรอเอือเรือ สระเอือมีเอ อือ อหนูจำได้แล้วเออืออเรียกว่าสระเอือ บอไอใบเรือใบ ต่อไปมออะมะ มออะมะ ขอเอือเขือมีเออืออสระเอือ ขอเอือเขือมะเขือ เสือดำ สอเอือเสือ สอเอือ เสือดออำดำ ต่อไปข้อสี่ปะเสือปออะปะ สอเอือเสือสระเอือมีเออืออ เออืออเออืออเออืออท่องให้จำปะเสือเรียบร้อยโรงเรียนบ้านท่าเรือ โรงเรียนบ้านท่าเรือก็มีสระเอือสระเอือสระเอือ เสร็จแล้วนะคะไปสุดท้ายของบทสระเอือ เอามาฝึกอ่านกันจะได้อ่านเก่งๆนะคะหัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีดาวรอบที่หนึ่งต้องทำไมรอบที่หนึ่งต้องสะกดด้วยค่ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วลุย ปออะปะสอเอือเสือดออุดุปะเสือดุ มออีมีรอเอือเรือผออุผุมีเรือผุ มออะมะขอเอือเขือผอเอาเผา มะเขือเผา ออาอามออีมีหอเอาเหา อามีเหา ขอเอาเขามอเอาเมา รอเอือเรือเขาเมาเรือ สอเอือเสือมออีมีขออาขาเสือมีขา ดออูดู บอไอใบ รอเอือเรือ ดูใบเรือ หออัวหัว คออะคะ มออัมมัม หัวคะมัม ทออัมทำ รออะระ ออาอา ทำระอา ตออาตา สออีสี มออามา ตาสีมา นอไอใน ลออำลำ รอเอือเรือ ในลำเรือ สอเอือเสือ กอเอเก รอเอเร เสือเกเร มาอ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งแบบไม่สะกดนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วลุย ปะเสือดุ มีเรือผุ มะเขือเผา อามีเหา เขาเมาเรือ เสือมีขา ดูใบเรือ หัวคะมัม ทำระอา ตาสีมา ในลำเรือ เสือเกเร ฝึกอ่านเองด้วยนะคะ ฝึกอ่านเยอะๆ อ่านแล้วอย่าลืมให้ดาวตัวเองด้วย ใครอ่านเก่งๆ คิดว่าตัวเองอ่านเก่งมากเลย คิดแล้ว เอ้า อ่านแล้ว อ่านถูกทุกคำเลย ให้ไปเลยสามดาวนะคะ
อ้าวเล่มนี้ทำเสร็จเรียบร้อยวางได้สระเอือนะคะสระเอือจำได้หรือยังสระเอือมี เอ อือ อ เอ อือ อ เรียกสระเอือ ถ้า เอ อี ยอ เรียกสระเอีย เอ อือ อ สระเอือ ต้องจำให้ได้นะคะ เอียกับเอือ อย่าสลับกันนะ จำได้นะ ไปพักเบรกก่อนดูซิ เดี๋ยวกลับมาจะจำได้หรือเปล่าสระเอือ ไปค่ะ พักเบรกก่อน เดี๋ยวมาเจอกัน อี พี ที่สอง